答えはどこへ探して With my soul, with my heart We are lonely 流れてく Don't get shy Cause it's
ก็สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ โอเคนะครับ ที่ผมวางแผนไว้ก็คือ หลังจากนี้ผู้คุมสุสานเนี่ยผมจะทำไว้คลิปละสามตัวนะครับ โอเค ไปฟังกันเลย เนื้อหาอาจจะมีการ spoil เนื้อเรื่องในอนาคตนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มรับฟังกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาที่ตัวแรกกันเลยก็คืออันเบโด อันเบโดเนี่ยให้เสียงพากย์ญี่ปุ่นโดยคุณยูมิฮาระนะครับ อันเบโดเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าแห่งเหล่าผู้พิทักษ์สุสานนาซิลิก เธอเป็นน้องสาวของนิเกโดและเป็นพี่สาวของลูบิโดนะครับ ส่วนคนที่เป็นคนสร้างเธอเนี่ยมีชื่อว่าทาบุระซามาราดิน่านะครับ ส่วนอาชีพของเธอเนี่ยก็คือ Guardian Overseer นะครับ โอเคมาดูทางด้านลักษณะนิสัยกันบ้างนะครับ นิสัยก็คือก่อนที่พระเอกจะไม่ยุ่งเนี่ยก็คือเป็นคนที่ภายนอกดูสวยงามนะครับ แต่ด้านในเนี่ยเป็นคนล่าน แต่พอโมมอนกะเข้ามาปรับเนี่ยเขาจึงปรับให้อันเบโดเนี่ยมีนิสัยที่หลงรักโมมอนกะที่สุดเลยนะครับ โอเคมาดูทางด้านอาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธชิ้นแรกเนี่ยก็คือกินนุนกากับ คืออาวุธชิ้นนี้นั่นนะครับ คนสร้างของเขาให้ไว้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากโมมอนกะ ก่อนที่เกมจะปิดนะครับ แต่ในเมื่อเกมจะปิดพระเอกของเราเลยไม่สนใจนะครับ ชิ้นต่อมาก็คือ Hermes Trismegistus นะครับ ก็คือชุดเกราะที่เราจะเห็นตอนที่อันเวโดเนี่ยใส่ไปตอนสู้รบ โอเค ตัวต่อมาก็คือเชลเทียนะครับ เชลเทียนะครับมีชื่อเต็มที่มีชื่อว่าเชลเทียบัตฟอเรนส่วนผู้ที่ให้เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือคุณซามูเระยูเซกะ ส่วนเลเวลของเชลเทียนะครับมีเลเวลหนึ่งร้อย เป็นผู้คุมสุสานชั้นที่หนึ่งถึงสามนะครับ เชลเทียเนี่ยถูกสร้างให้เป็นแวมไพร์นะครับ และคนที่สร้างเขาก็คือเพโรรอนชิโนมาดูทางด้านบุคลิกกันบ้างนะครับ เชลเทียเป็นคนที่ร่าเริงมากแล้วก็เปิดกว้างกับอารมณ์ความชอบทางเพศนะครับ มาดูทางด้านพลังกันบ้าง เชลเทียนะครับเมื่อแปลงร่างจะเรียกว่า Blood Frenzy Blood Frenzy เนี่ยนะครับจะดูน่าเกลียด แต่ว่าจะแลกมากับพลังอันมหาศาลนะครับ ทางด้านอุปกรณ์ของเชลเทียอย่างแรกก็คือหอกของเขานั่นเองนะครับ หอกของเขาเนี่ยมีความสามารถก็คือเมื่อสามารถทำ damage ฝ่ายตรงข้ามได้ก็จะสามารถดูดเลือดฝ่ายตรงข้ามมาได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตัวที่สามกันแล้วนะครับ นั่นคือ Pandora Actor นะครับ ผู้ที่ให้เสียงภาษาญี่ปุ่น Pandora Actor ก็คือคุณมาโมรุ มิยาโนะนะครับ ส่วนคนที่เป็นคนสร้าง เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยก็คือโมมอนกาของเรานั่นเองนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นผู้อยู่นะครับ และไม่สามารถหักโหมได้มากมาย คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องเป็นพักผ่อนอีก สวัสดีครับ